ทั่วประเทศไทยรวมไปถึงต่างประเทศด้วยถ้าดูจะรู้ในรายชื่อแนบท้ายมาเราจะเห็นได้ว่าเรามีสามร้อยยี่สิบสามรายชื่อเป็นของไทยประมาณสองร้อยกว่าแล้วก็ต่างประเทศ ประเทศไทยไม่ใช่ค่ายกักกัน จากกรณีที่เครือข่ายคณาจารย์มหาวิทยาลัยได้ออกแถลงการณ์เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรื่องมหาวิทยาลัยไม่ใช่ค่ายทหารยืนยันว่าซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เครือข่ายคณาจารย์ผู้ห่วงใยสิทธิที่ถูกคุมขัง เห็นว่าการตั้งข้อหาจำคุกกับคณาจารย์กลุ่มดังกล่าวเป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพเป็นการคุกคามให้ยุติการแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างจากคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติทั้งที่การแสดงความคิดเห็นของคณาจารย์เหล่านั้นเป็นไปโดยบริสุทธิ์ใจปรารถนาดีและเปิดเผยการปฏิบัติต่อประชาชนไทยประดุจผู้ถูกกักกันด้วยการปลูกฝังอุดมการณ์หรือความเชื่อหนึ่งหนึ่งเพื่อครอบงำสังคมทั้งหมดภายใต้โครงสร้างอำนาจของคนบางกลุ่มด้วยวิธีการปิดหูปิดตาบังคับข่มขู่คุกคามด้วยอำนาจกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมให้ผู้เห็นต่างยุติการแสดงความคิดเห็นมีแต่จะนำมาซึ่งความขัดแย้งมากขึ้นไม่สามารถนำสังคมไทยไปสู่ความเสมอภาคเสรีภาพประชาธิปไตยความเป็นธรรมและสันติสุขได้ เครือข่ายคณาจารย์ผู้ห่วงใยสิทธิที่ถูกคุมขังดังมีรายชื่อแนบท้ายสามร้อยยี่สิบสามรายชื่อดังต่อไปนี้จึงขอให้คณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติหนึ่งหยุดคุกหยุดข่มขู่คุกคามคณาจารย์ที่แสดงความคิดเห็นทางการเมืองโดยบริสุทธิ์ใจ สองหยุดสั่งห้ามและคุกคามนักศึกษารวมถึงประชาชนที่จัดกิจกรรมทางการเมืองและสามหยุดแทรกแซงการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัยเพื่อให้มีแนวทางหรือเนื้อหาที่คณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติต้องการ ทั้งนี้หากคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติไม่ปฏิบัติตามข้อเรียกร้องดังกล่าวเครือข่ายคณาจารย์จะพิจารณาการเคลื่อนไหวในระดับที่เข้มข้นขึ้นต่อไป ด้วยความเชื่อมั่นในสิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคเครือข่ายคณาจารย์ผู้ห่วงใยสิทธิที่ถูกคุมขัง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประวัติศาสตร์การเคลื่อนไหวที่ผ่านมาของกลุ่มคณาจารย์เหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ทศวรรษ สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยนะฮะกลุ่มที่วิจารณ์นะฮะนโยบายชุดนี้อย่างเข้มข้นแข็งขันก็คือคณาจารย์กลุ่มนี้นี่แหละฮะถ้าเรากลับไปดูประวัติศาสตร์การเคลื่อนไหวคือเรามีจุดยืนอย่างชัดเจนนะครับว่านะฮะทิศทางของประเทศจะเป็นยังไงประชาชนหรือว่าสาธารณะ
แปลงทางการเมืองมองยังไงฮะ
ครับอันนี้มัน ถ้าเราถามว่าการคล้ายๆกับชี้ชวนนะให้สาธารณะมองเห็นว่าปัญหาที่เรากำลังเผชิญคืออะไรรวมไปถึงว่าพยายามที่จะแสวงหาทางออกร่วมกันอย่างรอบด้านและรอบรัดกุมที่สุดเนี่ยผมไม่เห็นว่าอันนี้จะเป็นการสร้างให้เกิดความกระด้างความวุ่นวายสับสนขึ้นมาในเมืองตรงกันข้ามนะฮะการที่เราจะสามารถจะเผชิญโจทย์นะครับได้อย่างรอบด้าน ไม่มีคนรับเรื่อง
โอเคครับ
ครับถ้าจะ เราหนึ่งเรานับ
รับจากอาจารย์แล้วไม่รู้อาจารย์
ให้ถามทหารนะคะเขามี
เออ